สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ตาเล็กพาเพื่อนๆมาชมน้องก้นบุ๋มนะครับ น้องอะโวคาโดอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ตาเล็กภูมิใจนำเสนอเพื่อนๆนะครับ เขาจะเป็นพันธุ์ก้นบุ๋มนะครับ ปีนี้ติดลูกเป็นปีแรก แต่ต้นก็โตพอสมควรนะครับ ก็ได้สักประมาณ 50 กว่าลูกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ น้องก้นบุ๋มนี้ได้มาจากเวียดนามนะครับ ผมก็ไม่ทราบสายพันธุ์ พอดีน้องที่เอามาฝากก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรพอซื้อต้นมาก็เอามาให้ปลูกเลยนะครับ ก็ต้นใหญ่พอสมควรอยู่ ลูกก็ดกอยู่นะครับ อันนี้ผมใช้วิธีห่อเอานะครับ ใช้ถุงพลาสติกห่อก็ได้หลายลูกพอสมควรครับเพื่อนๆ อันนี้แกะให้ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ ก็อยู่ที่2ลูกโลได้ ก็โอเคอยู่นะครับ ระดับหนึ่ง ส่วนพันธุ์ทางนี้ก็ของเม็กซิโกนะครับ ลูกเล็กอยู่ ผมก็ยังไม่ได้ชิม ก็ติดลูกปีแรกเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยมาชิมด้วยกันสักประมาณเดือนหน้านะครับ เพื่อนๆใครว่างก็ลองมาช่วยกันชิมนะครับ ว่ารสชาติก็เป็นยังไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับผม สวัสดีครับ